เอาอะไรให้พี่อะ อุ้ย มันก็แรงเกินบางทีอะ
เวอร์เวอร์พี่แหนมโคตรเวอร์
มันแรงไปว่ะ เฮ้ยทำไมอันนี้มันแรงผิดปกติ ทุกทีมันไม่แรงขนาดนี้ ได้ปะ แตก
ขอบคุณนะ
Double kill.
<laughs> ใจเย็น เป้ใจเย็น อุ้ย
หลังมาดีเออเอาหลังให้เฮ้ยหลังสองตัว หลังสองตัวหลังมาสองตัว
ตัวระวังข้างหน้านะ
มันไปแล้วอ่ะ หนีแล้วอ่ะ
ล่างไหนวะ อุ้ย โอ้โหก่อแทบแตก
อ๋อ
สวยสวยสวย
ตัว ตายตายพี่แมนตาย
ไม่ตายไม่ โอ้ยเอ้า
ไหนวะ
โดนมาร์กเหรอ ยิงโดนเฉยเลย
ไปตรงนั้น
ได้ดิอย่างเงี้ย
ขอบคุณนะ
เล่นอย่างงี้ก็ได้ดิ
ไหนวะ
ไปตรงนั้น
โดนมาร์กเฉยเลย
ตายนะ
ไปตรงนั้น
ไอวอลไออันนี้ก็จะแตก อุ้ยมีคนมา มีคนอยู่ที่พี่วะ
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
มีคนอยู่กับพี่สองตัว
เนี่ยพี่มีซองยาวอยู่
Triple kill.
ยิงเวอร์จัดเลยอะโคตรเวอร์ ก็เวอร์ไป เฮ้ย
เรื่องไหนกันนะ
เล่นไอ้วอลหมดเลยหาลากเลย อุ้ย
มาพี่
เอาเน็ตปิง
Quadra kill.
ไปตรงนั้น
อืม
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ว่าแล้วเสียงอะไร
ใครมีที่อัพมั่ง ยังไม่ถึงห้าพันเลยเอ้า อุ้ยจิบหายปืนขึ้นแรงเธอวะ
ขอบคุณนะ
ที่แตกง่ายขนาดนี้เพราะว่าเกาะพังไง เกาะมันร่วง
เอา
โต้โดนอะไรโต้
เอาเอาเอาพี่เอาเดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้
มีคนมามีคนมา เบอร์หนึ่งมีคนมา
ตัวเดียวพี่ตัวเดียว อุ้ย
ไม่ใช่ตัวเดียว
นี่เหรอ
ไม่ใช่ตัวเดียว
เติมเติมยาหลังอ่ะที่เราหลังใจ
อุ้ย
เอ้า อะไรก็หวายสั่งหายยังไม่ทันค่าเลย
Mission accepted.
Dominating.
หลังคนนี้ หัวรออะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้ยหลังเข้า โอ้ยหลัง มันโดนหลังอะโดนข้างข้างขวาอะ ขวามันยิงอะ ขวามันตัวหลอย
Wipeout.
เหลือตรงนู้นตัวเดียว ใช่ไหม ตัวสุดท้าย จะได้เล่นแล้ว ตัวสุดท้าย จะได้เล่นไฮไลท์แล้วนะทุกคน
Team Wipeout.
สวย